สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ดวงชะตาราศีกุมเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ไพ่ใบแรก The Sun บุตรพระอาทิตย์ เป็นไพ่ที่ดีมาก เดือนนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามากมายอิรุงตุงนางสำหรับคุณ แต่ว่าคุณก็ยังมีโอกาสมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ วางใจได้เลย คุณกำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ สถานการณ์ที่เป็นวิตกกังวลก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโชคมีลาภด้วย มีโอกาสเรื่องการเงินเข้ามานะคะ บุตรพระอาทิตย์นะ มีการหยิบยื่นความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนใกล้ชิดนะคะ คนที่เขา เมตตาคุณนะคะ ชาวราศีกุมนะ แต่ว่าคุณมีปัญหานะ น่าจะเป็นในส่วนที่หน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าไพ่สองใบเนี่ย นารายณ์แปลงกายแล้วก็ภาพลวงตาเนี่ย เพื่อนๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยยิ้มนะคะ อาจจะบึ้งบึ้งตึงๆ หรือบางคนหือหือหาหาอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีสติด้วย หรือบางคนอาจจะคิดวิตกกังวลและเครียดนะคะ เป็นห่วงเรื่องบุตรธิดาเรื่องคนในครอบครัวด้วยนะแล้วก็มีในเรื่องของการทรยศหักหลังนะคะ แล้วก็การคิดไม่ซื่ออะค่ะ ภาพลวงตานะของสภาพแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่นะคะ แล้วคุณก็จะต้องระแวดระวังภัยนะคะ ในที่ทำงานหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรือสถานที่ที่คุณจะต้องไปเผชิญนะคะ มันยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ ภาพลวงตา อีกอย่างหนึ่งนะคะก็มีโอกาสที่ คนที่คุณรู้จักอะหรือว่าจะเป็นในส่วนคนคุ้นเคยคนใกล้ชิดนะคะอาจจะสร้างสถานการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขหรือว่าทำให้คุณ มีปัญหามีปากเสียงกับคนอื่นนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นค่อมกุลีกุจอด้วยนะคะในส่วนของ พื้นฐานรองรับชีวิตคนรักของคุณนะคะก็อาจจะเป็นในส่วนของคนที่ มีปัญหา ที่มันมาจากเรื่องของคนอื่นน่ะคนอื่นน่ะมีอะไรมาพูดมาบอกคุณแล้วทำให้คุณทะเลาะกับคนรักก็ได้นะหรือว่าแย้งกับคนอื่นเพราะว่าคนมือที่สามมาส่อเสียดหรือมาใส่ไฟก็ได้นะคะ เราไปที่การงานงานคุณได้สามดาบเก้าดาบแล้วก็หนึ่งดาบนะคะเปิดไพ่เพิ่มให้คุณเป็น Magician Two of Cups แล้วก็เพจสอดนะคะวิตกกังวลเราเครียดเรื่องทำงานเรื่องที่ทำงานมากๆบางคนตัดสินใจที่จะยุตินะคะหรือว่าไปทำงานใหม่ไปทำงานที่มันใช่เป็นตัวตนของคุณเป็นงานที่คุณรักนะคะเป็นสิ่งที่คุณไปได้ทำได้นะมีโอกาสที่จะตัดสินใจไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะถ้าคุณทำงานเดิมก็มีแนวโน้มว่า จะต้องปวดหัวกับเรื่องของคนอื่นแล้วก็มีความเครียดวิตกกังวลนะคะมีความไม่สบายใจแต่ว่ามันก็เป็นเพียงช่วงระยะเวลานะคะสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคุณอาศัยความชาญฉลาดความสามารถอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะหรือว่าความเป็นนักมายากลอะความเป็น คนที่รู้จักคิดรู้จักเอาตัวรอดนะคะก็จะเป็นงานที่คุณรักแล้วก็ถึงแม้จะมีปัญหาแต่คุณยังไปต่อได้นะคะงานที่คุณทำกับคนรักอะแล้วร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจร่วมกันก็มีโอกาสไปได้นะคะอย่างที่บอกอ่ะคนในที่ทำงานอ่ะหรือปัญหาในเนื้อหางานหรือว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะจะต้องแก้ไขโดยเฉพาะแก้ไขในส่วนของงานที่มันเป็นของคนอื่นนะคะเนี่ยคุณอาจจะวิตกกังวลนะคะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขในส่วนงานที่คนอื่นเขาแบบทำให้คุณปวดหัวก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่ทำกับใครหลายๆคนนะคะมีโอกาสที่ไปทำงานแล้วไปเจอไปปิ๊งรักกับใครด้วยก็ได้นะหรือบางคนอาจจะเป็นคนรักคุณแนะนำงานตัวนี้หรือว่างานตัวใหม่ให้คุณน่ะคุณไปได้แล้วทำได้ทำได้ดีนะคะ ระวังคำพูดการติดต่อสื่อสารหรือว่าการเจรจาช่วงนี้นะคะ พูดดีก็ได้ดีนะคะช่วงนี้ความคำพูดและการตัดสินใจของคุณค่อนข้างมีผลกับดวงชะตาของคุณมากๆชาวราศีกุมนะคะ พาลีเจรจานะคะมีแนวโน้มว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะบวกกับมีคนคอยช่วยเหลือคุณด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไปในเรื่องการเงินนะคะคุณได้ Queen of Cups หนึ่งเหรียญแล้วสิบไม้เท้านะแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะแต่ว่าก็ยังไปได้นะหลายคนแบกรับภาระในเรื่องของหนี้สินรถบ้านหรือว่า หนี้ต่างๆที่คุณจะต้องชดใช้นะคะ คือคุณค่อนข้างจะวิตกเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ายังคงไปได้ยังผ่านไปได้หลายคนฝ่าพงไพรนะ บางสิ่งบางอย่างความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะ หรือว่าครอบครัวคุณอาจจะอยู่คนละที่คนละทางคุณอาจจะใช้เงินเนี่ยในส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ คืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง จ่ายเงินทรัพย์สินของคุณในส่วนนี้นะคะ คืออาจจะต้องแบกภาระหนักนะ แต่ว่ามีโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภมีคนหยิบยื่นโอกาสเรื่องการเงินเข้ามานะคะ หรือว่าถ้าคุณจะติดต่อในเรื่องการกู้หนี้นะคะ หรือว่าการแปลสินทรัพย์ก็ได้นะ หลายคนใช้ในเรื่องการแปลสินทรัพย์เพื่อทำให้คุณมีโอกาสการเงินที่ทำให้หนี้สินต่างๆของคุณไปได้นะคะ คือการเงินหมุนไปได้ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นเดือนที่ไปได้สำหรับคุณนะคะ การเงินนะ หลายคนโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภเรื่องการเงินนะต้องไม่เหนือบากกว่าแรงบุญแรงกรรมของคุณด้วยนะคะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ พิธีสยุมพรสามประสูรและบุตรพระอาทิตย์เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสที่คุณต้องการ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่มันไม่เหนือบากกว่า ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับนะคะ มีเรื่องการขอพรเข้ามาด้วยนะ หลายคนนะคะ ขอพรให้ตัวเองประสบความสำเร็จในความรักในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสในสิ่งนั้นนะ บางคนไปเจอ การงานที่มันถูกโฉลกกับตัวคุณจริงๆนะคะ เมื่อกี้อย่างที่บอกแล้วคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปในส่วนของความรักนะคะ Nice Cup นะคะ Nice One นะคะเจ็ดถ้วย ห้าไม้เท้า เก้าถ้วย แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในลักษณะตัวเลือกค่อนข้างเป็นอะไรที่ สับสนวุ่นวายนะคะ แต่คุณก็ยังยึดถือยึดมั่นที่จะแบบโสดนะคะ โสดแบบมีความสุขแบบนี้นะคะ กับใครก็ตามที่คุณติดต่อกันในเรื่องการงาน หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีก่อนหน้านี้แล้วก็ยังคงอยู่ในลักษณะเดิมนะคะ คืออาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนัก แต่ว่าคุณก็ยังอยากจะอยู่ในสถานการณ์นี้กับคนคนนี้อยู่นะคะ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายสำหรับคุณนะคะ เรียกว่าถ้าเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่ไม่เหงานะคะ แล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความรักที่มั่นคงยิ่งขึ้นนะ หรือคุณอาจจะตัดสินใจมาคบกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในบรรดาตัวเลือกที่ คุณคบอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องการงานนะคะ มีเรื่องการงานแล้วก็มีตัวเลือกหลายๆทางที่คุณจะต้องคิดตัดสินใจนะคะ อาจจะนิ่งๆเฉยๆ แต่ความรักความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงนะคะ และก็พร้อมที่จะสู้ร่วมกันนะคะ บางคนอย่างที่บอกถ้าทำธุรกิจหรือทำงานร่วมกันก็เป็นในส่วนการงานที่ไปควบคู่กันนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะคนมีคู่ก็ยังมีโอกาสที่คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นลักษณะตัวเลือกหรือคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วยนะคะ จะเป็น คนที่ อยู่ในเครื่องแบบหรือคนที่อยู่ในส่วนของงานนะคะ งานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไปติดต่อประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็โปรด รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณนะคะ โชคดีมีสุขนะคะ โชคดีจริงๆสำหรับคุณราศีกุมนะคะ คือคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินแล้วก็การงานที่คุณผ่านพ้นอุปสรรคที่คุณวิตกกังวลไปได้นะ คือคุณเป็นคนทั้งเก่งแล้วก็ฉลาด สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อำนวยอวยชัยให้คุณมีความโชคดีมีสุขนะ อีกประโยคนึงนะคะ ร่ำรวยยิ่งขึ้น โหเพื่อนๆ นี่จับไพ่กันสดๆเลยนะคะ ราศีกุมคุณโชคดี มีความสุขในเดือนนี้นะ ร่ำรวยยิ่งขึ้นนะคะ การงานไปได้สร้างเม็ดเงินนะคะ ถ้าจะมีโชคมีลาภหรือมีความสมบูรณ์พูนสุขเกิดขึ้นนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีนะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ